Pythium Insidiosum เชื้อราร้ายที่พบในประเทศไทย โรคพิทิโอซิสก่อให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดในผู้ป่วยธาลัสซีเมีย และลุกลามเข้าภายในหลอดเลือด ก่อให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน เกิดอาการขาดเลือด การรักษาจำเป็นต้องตัดอวัยวะ
ถ้าเจ้าเชื้อราสาหร่ายน้ำตัวนี้ไพเทียมเนี่ยมันลามถึงหลอดเลือดขนาดใหญ่ นั่นก็เท่ากับว่าคนไข้เสียชีวิต ท่านเป็นผู้ค้นพบเชื้อราในการเกิดโรคตัวนี้ในคนไทย ซึ่งได้รับการกล่าวขาน และก็เป็นผลงานทางวิชาการของท่านโดยตรง
หากอาจารย์เมระนีไม่ได้ค้นพบเชื้อราไพเทียม ความรู้ในการวินิจฉัยโรคนี้อาจล่าช้าถึง สิบ ปี และนอกจากนี้ ศาสตราจารย์นายแพทย์เมระนียังเป็นบุคคลสำคัญของภาควิชาตจวิทยา อดีตสาขาวิชาในภาควิชาอายุรศาสตร์
สาขาวิชาโรคผิวหนังเนี่ยเป็นสาขาที่มีความสำคัญน้อยที่สุดเลย เพื่อนยังถามเลยบอกว่าแล้วแกจะไปเรียนอะไรเนี่ยฉันเห็นแค่ดูดูแล้วก็ให้ยาก็จบแล้ว
คนก็จะมองว่าไม่ตาย
เราก็จะถูกดูเป็นสาขาวิชารอง
ในเวลานั้นเรียกว่าแผนกโรคผิวหนัง เป็นแผนกวิชาอิสระแยกจากแผนกอายุรกรรม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แผนกโรคผิวหนังถูกยุบรวมกับแผนกอายุรกรรม และเปลี่ยนมาเป็นสาขาโรคผิวหนัง เป็นสาขาหนึ่งในภาควิชาอายุรศาสตร์
แกรู้ไหมว่าถ้าเป็นภาควิชาเนี่ยมันจะมีอาจารย์ได้มากขึ้น มีงบประมาณมากขึ้น เราจะพัฒนาอะไรได้ง่ายขึ้น
ผมรู้ว่าอาจารย์เนี่ยมีความฝันที่อยากจะทำให้สาขาวิชาของเราก้าวหน้า
จนกระทั่งศาสตราจารย์นายแพทย์เมระนีเทียนประสิทธิ์อดีตหัวหน้าสาขาวิชาโรคผิวหนังได้เป็นผู้ผลักดันและเสนอโครงการแยกสาขาวิชาโรคผิวหนังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นภาควิชาตจวิทยา แม้กระบวนการและขั้นตอนในการแยกภาควิชาจะกินเวลานานจนอาจารย์เมรณีเกษียณอายุราชการก่อนที่จัดตั้งภาควิชาตจวิทยาสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหกแต่ด้วยความตั้งมั่นที่จะผลักดันสาขาวิชาตจวิทยาให้เป็นภาควิชาสาขาโรคผิวหนังจึงได้รับการประกาศให้เป็นภาควิชาตจวิทยาในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยสิบ ตอนที่ สิบเจ็ด เป็นภาควิชาลำดับที่ ยี่สิบสาม คณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr มหาวิทยาลัยมหิดล
อาจารย์เมระนีคือผู้สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่
พี่รู้ว่าอาจารย์ทำได้แต่คงต้องเหนื่อย เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะต้องมีองค์ประกอบเยอะ
ที่จริงว่าไปแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์เมลานีน้อยมาก แต่สิ่งที่ผมได้เห็นคือความเจริญของภาควิชาตาจาวิทยาจากปีแรกๆจนถึงปีนี้เนี่ยเข้าปีที่ สามสิบ
ตลอด สามสิบ ปีที่ภาควิชาตจวิทยาได้เกิดขึ้นมา ภาควิชาได้ให้บริการด้านการศึกษา งานวิจัย และด้านบริการทางการแพทย์ ด้านการศึกษา เป็นผู้นำและเป็นต้นแบบด้านการศึกษาตจวิทยา เพื่อผลิตตจแพทย์ที่มีทั้งคุณภาพและความสามารถหลากหลายในระดับสากล ด้านงานวิจัย เป็นผู้นำและเป็นต้นแบบงานวิจัย และนวัตกรรมแบบสหสาขาวิทยา และสร้างเครือข่ายวิจัยในระดับสากล ด้านการบริการทางการแพทย์ ดูแลรักษาผู้ที่มีปัญหาด้านโรคผิวหนัง ระดับตติยภูมิครบวงจร มีคุณธรรม ทันสมัย มีมาตรฐานสากล สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ
ถ้าไม่ได้เกิดภาควิชาตั้งแต่ต้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นยากมาก มันไม่ใช่ผลลัพธ์มันเป็นผลกระทบเลย เป็น impact มันเหมือนกับคบเพลิงมันมันถูกฉุด
คนเก่งๆมีเยอะแต่โอกาสมันมีน้อย ถ้าไม่มีอาจารย์เมระนีไม่น่าเกิด
เราเป็นภาควิชาเดียวมา สามสิบ ปี
ภาควิชาตจวิทยาของศิริราช เป็นสาขาวิชาด้านผิวหนัง แห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการยกระดับเป็นภาควิชา มีสาขาวิชาย่อย ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการแพทย์ผิวหนังประเทศไทย ได้ทัดเทียมในระดับสากล
คุณอาจจะก็ได้ยินคำหนึ่งว่าถ้าคบบัณฑิตเนี่ยบัณฑิตพาไปหาผล ถ้าคุณอยู่ใกล้ใครเนี่ยคุณก็จะได้ role model อะไรสักอย่างหนึ่งกับคนนั้น
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแรงบันดาลใจเมื่อเรามีโอกาสจะต้องทำนุบำรุงสิ่งที่อาจารย์แต่ละรุ่นสร้างมานะคะ ส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้า
สิ่งที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้มากคือเรื่องของทรัพยากรบุคคล ทรัพยากรบุคคลนี้นะถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือทั้งตัวภาควิชาเอง สังคม ประเทศชาติ จนกระทั่งเกิดเป็นผลลัพธ์ เช่นนำไปสู่เรื่องของงานวิจัยที่จะตอบปัญหาช่วยเหลือกลับไปยังสังคม แล้วก็ตอบปัญหาสาธารณสุขของประเทศได้ครับ
ช่วงท้ายๆที่อาจารย์เมย์ป่วยเรียกหาตำราเล่มนั้น ผมคิดว่าเฮ้ยคนเราถึงเบลอจุดนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรียกหาตำรานี้แสดงว่านี่มันเข้าไปอยู่ในติดจิตใต้สำนึกของคนคนนั้นแล้วอะ
ก็จะบอกว่าจะขอทำเต็มกำลังนี่แหละ เพื่อที่จะได้เราจะส่งต่อคบเพลิงอันที่ว่าเนี่ยนะคะ เพื่อให้เจิดจำรัสอยู่ตลอดเวลา
ถ้าท่านยังอยู่เราก็จะไม่มีความหวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น ยังไงอาจารย์เมย์ก็อยู่ในความทรงจำครับ
ถึงแม้อาจารย์จะจากไปแล้วก็ตามลูกศิษย์คนนี้ก็พยายามทำในสิ่งที่ท่านพร่ำสอนให้ได้มากที่สุด
ขอบคุณครับอาจารย์